สวัสดีครับ พบ เล่าเรื่องหลอนสองยาม ผมทำงานในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง และเพิ่งจะเริ่มงานได้แค่ สองถึงสาม วัน ซึ่งหน้าที่ของผม ก็จะเป็นเด็กรูดม่านให้กับรถที่เข้ามาใช้บริการ และ คอยเก็บเงินค่าใช้บริการในห้องพัก แล้วแต่ว่า ลูกค้าจะเลือกเป็นแบบชั่วคราวหรือว่าค้างคืน ในการทำงานของผม ก็จะแบ่งเป็นกะ และตัวผมเองก็ได้ทำงานในช่วงกะดึก ต้องเข้างานประมาณสี่ทุ่มครึ่ง คืนนั้นผมมาสายเข้างานเกือบเที่ยงคืน และได้ไปอยู่ล็อกท้ายสุด แต่พนักงานด้วยกัน เขาจะชอบอยู่ล็อกท้ายๆอยู่แล้ว เพราะจะได้ทิป ส่วนมากรถที่เข้ามาใช้บริการ ก็ชอบที่จะขับเข้ามาข้างในมากกว่าริมนอก แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไร เห็นท้ายสุดมันว่างอยู่ ผมก็เข้าประจำที่รอรถเข้ามาใช้บริการ คิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่มีใครมาทำตรงนี้ ทั้งๆที่มันอยู่ในสุด แต่ไม่ได้ติดใจอะไร ผมทำตรงไหนก็ได้ ผมไม่ได้คิดจะแข่งขันหรือแย่งชิงอะไรกับใครอยู่แล้ว ผมนั่งรอไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปจนประมาณตีหนึ่ง ก็มีรถขับเข้ามาที่ล็อกของผม ตามมารยาทของพนักงาน คือเราจะไม่มองหน้าคนที่มาใช้บริการ ผมจึงยืนก้มหน้าแล้วรีบมาโบกรถเข้าไป และรูดม่านปิดไว้ ผมยืนรอเพื่อที่จะสอบถามว่าจะพักชั่วคราวหรือว่าค้างคืน เขาก็แจ้งผมมาว่าขอเป็นแบบชั่วคราว แต่เวลาผ่านไปแค่ไม่กี่อึดใจ รถที่เข้าไปใช้บริการคันนั้นก็บีบแตรเรียกจนเสียงดัง ผมรีบวิ่งเพื่อจะไปรูดม่านแต่ก็ไม่ทัน เขาขับรถพุ่งออกมาจากม่านและเปิดกระจกรถตะโกนด่าผม มึงเปิดห้องอะไรให้กูนอน และด่าว่าอีกแบบหยาบๆคายๆ จากนั้นเขาก็รีบขับรถออกจากโรงแรมอย่างรวดเร็ว ผมก็งงมาก และไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไร ผมก็ทำหน้าที่ของผมต่อ คือเข้าไปตรวจเช็คในห้อง ว่ามีข้าวของสูญหายหรือเปล่า เมื่อเข้าไปผมก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่หัวเตียง เธอนั่งก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมก็ตกใจคิดว่าเธอโดนปล้นหรือโดนลวงมาทำไม่ดี จึงรีบวิ่งออกไปตามรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ด้านนอกให้เข้ามาช่วยกัน พี่ๆมาดูผู้หญิงเขาถูกทิ้งไว้ในห้องผู้ชายเขาก็ไปแล้วด้วย ผม ตะโกนบอกพร้อมกับกวักมือเรียก เอ็งนั่นแหละมานี่รุ่นพี่ตะโกนเรียกผมให้ไปหาเขา ผมก็งง ว่าผมเรียกพี่เขาทำไมเขาไม่มา นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายเชียว ผมก็ร้องตะโกนเรียกอีกครั้งพี่เขาก็ยังกวักมือเรียกให้ผมเข้าไปหาเขาอยู่ดี ผมจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูผู้หญิงในห้องนั้นอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่อยู่บนเตียงแล้ว ผมได้ยินเสียงเปิดฝักบัวในห้องน้ำ ก็คิดว่าเธอคงอยู่ในนั้น ผมก็ไม่กล้าที่จะเคาะประตูเลยตะโกนบอกออกไปอย่างร้อนรนอยู่ที่หน้าประตูห้องน้ำว่า รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามคนมาช่วย ผมก็วิ่งออกมาจากห้องนั้นออกมาด้านนอกก็เจอพี่ๆที่ทำงานเก็บเงินสองคนยืนอยู่ และถือไฟฉายรอผมอยู่ผมก็เดินเข้าไปหาพวกเขา เองมานี่เลย พวกเขาเรียกผมพร้อมกับล็อกคอผมแล้วรีบเดินออกจากบริเวณนั้นทันที ผมพยายามจะอธิบายถึงเรื่องผู้หญิงคนนั้น แต่พวกพี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องพูด และรีบพาผมไปตรงห้องธุรการและเขาก็บอกว่า โอเควันนี้ไม่ต้องรับรถแล้ว คันไหนจะออกก็ให้ออกไปเลย แล้วไม่ต้องรับคันใหม่ สรุปคือว่าปิดโรงแรมไปเลยส่วนพี่เขาก็บอกผมอีกว่า เดี๋ยวตอนเช้าเองค่อยเข้าไปดูในห้องนั้น ผมเลยถามว่าทำไมไม่ไปช่วยเขาล่ะพี่ ผมพูดโวยวายเพราะไม่เข้าใจ เออนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูเองเองก็จะรู้ มันยิ่งทำให้ผมสงสัยเข้าไปใหญ่ แต่ผมก็เชื่อฟังพวกเขา และนอนหลับกันอยู่ในห้องธุรการนั้น ในใจผมก็ยังเป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นอยู่ ผมนอนพลิกตัวไปมาอย่างกระวนกระวายจนมาหลับเอาตอนเกือบจะเช้า พอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกพี่เขาก็มาเขย่าปลุกผม ตื่นตื่นพี่จะพาเองไปดูอะไร แล้วพวกเขาก็พาผมไปตรงห้องที่ผมเจอผู้หญิงเมื่อคืน และให้ผมเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้ง ผมก็เดินไปลูดม่านเปิดออก และสิ่งแรกที่ผมเห็นคือ มีกระดาษสีขาว เขียนข้อความไว้ว่าปิดปรับปรุง ติดอยู่ที่ประตูหน้าห้อง และมีผ้ายันสีแดงติดอยู่คู่กัน ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว เห็นแบบนั้นผมก็เลิกลักทำอะไรไม่ถูก พี่เขาบอกให้ผมลองเปิดเข้าไปดู ผมก็กล้ากลัวเดินเข้าไปเปิดประตูห้อง และภาพที่ผมเห็นคือ ในห้องมีหยากไย่เต็มไปหมด เฟอร์นิเจอร์อะไรก็ไม่มี เป็นห้องโล่งๆ มีแค่เตียงนอนที่ฝุ่นเกาะอยู่ตรงกลางห้อง พวกพี่เขาก็ไม่เคยเข้ามาในห้องนี้เลย พวกเขาก็กลัวเหมือนกัน เขาจึงผลักให้ผมอยู่ด้านหน้า และเดินตามหลังกันมา ผมเองก็กลัวจนก้าวขาไม่ออก แต่ยังคงพยายามเดินเข้าไปในห้อง และเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ เมื่อไฟในห้องสว่าง สิ่งที่ผมเห็นคือมีคราบดำๆติดอยู่บนเตียง เหมือนเป็นรอยคราบเลือดที่กำลังแห้งกรัง เห็นแบบนั้นผมถึงกับยืนอึ้ง ทำอะไรไม่ถูก นึกถึงเมื่อคืนที่สภาพห้องนี้ยังดูดีทุกอย่าง แต่เวลานี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ผมถึงกับหน้ามืด เข่าอ่อนล้มฟุบลงไปกองกับพื้น จนพวกพี่ๆเขาต้องหิ้วปีกลากผมออกมาจากห้องนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันทำให้ผมกลัวมากที่สุดในชีวิต ยิ่งนึกถึงตอนที่ไปพูดกับผู้หญิงคนนั้น ก็ยิ่งทำให้กลัวเข้าไปใหญ่ มันมีอะไรเกิดขึ้นในห้องนั้นเหรอครับพี่ ถ้าพี่บอกแล้ว เองอย่าไปเล่าให้ใครฟัง เดี๋ยวโรงแรมเขาจะเจ๊ง เรื่องนี้เขาปิดกันเป็นความลับ ห้องนั้นมันเคยมีผู้หญิงมาขายบริการให้กับผู้ชาย แล้วเหมือนจะตกลงอะไรกันไม่ได้ จนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน สุดท้ายผู้หญิงก็โดนผู้ชายฆ่าปาดคอ แล้วก็หนีไป จากนั้นห้องนี้ก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย พี่เองก็รู้มาแค่นี้เองแหละ พนักงานเก่าๆ เขาไม่ไปยุ่งกับห้องนั้นกันหรอก พอผมได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด มันยิ่งทำให้ผมช็อกหนักเข้าไปอีก หลังจากวันนั้นมา ผมก็ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น เธออาจจะมาขอส่วนบุญจากผมก็ได้ คงไม่มีญาติพี่น้องทำบุญให้แน่เลย เธอถึงมาปรากฏตัวให้ผมได้เห็นแบบนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณครับ เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ผมได้รับฟังมาอีกทอดหนึ่ง จากเพื่อนของผมเอง เพื่อนของผมคนนี้มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง เขาชื่อว่าพี่ลุง แกนั้นมีโรคประจำตัวอยู่ ก็คือเป็นความดันสูง นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวชวนสะพรึงในครั้งนี้ ช่วงสงกรานต์เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ปกติพี่ลุงทำอาชีพเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม และมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่พี่ลุงกำลังวิทน้ำออกจากบ่อ เพื่อจะทำการเปลี่ยนน้ำ แต่แล้วอยู่ๆสติของแกก็ดับวูบลงไปดื้อๆ พี่ลุงมาเล่าให้ฟังตอนที่ฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลว่า ระหว่างที่แกวิทน้ำปลาอยู่นั้น จู่ๆก็เกิดอาการหน้ามืด มีอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรง ก่อนที่แกจะล้มลง และภาพทุกอย่างก็ดับวูบไป นี่คือคำบอกเล่าจากปากของพี่ลุง หลังจากที่แกมารู้สึกตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ย่านฝั่งธนบุรี หลังจากคุณหมอได้ตรวจอย่างละเอียดแล้ว ก็ลงความเห็นว่าตรงท้ายทอยของพี่ลุงนั้น มีเส้นเลือดบางจุดที่ขาด ทำให้เกิดมีเลือดคั่งอยู่ในสมอง คล้ายกับอาการเส้นเลือดในสมองแตก เพียงแต่ว่ากรณีนี้จะไม่รุนแรง วิธีการรักษาก็คือ ต้องนำผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัด พี่ลุงถูกส่งตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู ก่อนเป็นอันดับแรก อย่างที่รู้ๆกันโดยทั่วไปว่า ลักษณะภายในห้อง ไอ ซี ยู นั้น จะมีเตียงของผู้ป่วยตั้งอยู่หลายๆเตียง โดยที่มีเพียงแค่ม่านกั้นเอาไว้เท่านั้น และผู้ป่วยที่ต้องมาใช้ห้องนี้โดยทั่วไป มักจะมีอาการที่หนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขณะที่พี่ลุงถูกนำตัวส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู นั้น แกได้สติอยู่เป็นระยะระยะ ตอนนั้นเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ และแกก็ต้องรอผ่าตัดตอนเช้า เนื่องจากพี่ลุงนั้นมีอาการหนักอยู่พอสมควร ช่วงที่ถูกเข็นไปนั้น แกไม่ได้สติ รู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ก็มีหมอและพยาบาลเข้ามาดูอาการของพี่แกอยู่ หลังจากนั้นพี่ลุงก็หลับหลับตื่นตื่น แต่ก็พยายามสังเกตสิ่งรอบตัว แล้วพี่ลุงก็สังเกตได้ว่า ด้านขวามือของเตียงแกนั้น มีเตียงผู้ป่วยอยู่หนึ่งคน เป็นคุณยายแก่ๆท่านหนึ่ง ซึ่งมีเครื่องช่วยหายใจ ห้อยระโยงระยาง ดูแล้วอาการน่าจะหนักอยู่พอสมควร พี่ลุงหลับไปจนกระทั่งกลางดึกมารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ตอนที่พยาบาลกำลังเดินตรวจผู้ป่วยคนอื่นๆอยู่ ระหว่างที่พยาบาลกำลังจะเดินผ่านเตียงของพี่ลุงไปนั้น แกก็สังเกตเห็นว่าคุณยายที่นอนอยู่เตียงข้างๆ เวลานี้กำลังเอามือของแกเองปลดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง คุณยายที่พี่ลุงเห็นก่อนหน้านั้นดูแล้วอาการหนักนอนหลับตาไม่ไหวติงอยู่นานสองนานแต่เวลานี้คุณยายคนนั้นกลับค่อยๆพยุงตัวเองลงจากเตียงแล้วเดินตามหลังพยาบาลที่เพิ่งจะผ่านเตียงของพี่ลุงไปต่อหน้าต่อตา พี่ลุงถึงกับขนลุกซู่ เวลานี้แกรู้แล้วว่าสิ่งที่ตนกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันคืออะไร ก่อนที่สติของแกจะค่อยๆวูบดับไป จนกระทั่งมารู้สึกตัวอีกที ตอนนี้พี่ลุงกำลังถูกเข็นไปโดยบุรุษพยาบาลเพื่อเตรียมเข้าห้องผ่าตัด ระหว่างนั้นแกได้บอกกับพยาบาลว่า ต้องการขอใช้โทรศัพท์สักครู่ซึ่งพี่ลุงก็ได้ทำการติดต่อไปหาพระอาจารย์ที่พี่แกนับถืออยู่ เพื่อขอคำอวยพรให้เองนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจากการผ่าตัดครั้งนี้ เนื่องจากว่าพี่ลุงรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดี หลังจากนั้นแกก็พยายามถามกับพยาบาลว่าคุณยายเตียงข้างๆที่แกนอนอยู่เมื่อคืนนี้อาการแกเป็นยังไงบ้าง พยาบาลก็บอกพี่ลุงว่า คุณยายแกเสียแล้วครับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา แต่ว่าคนไข้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะอาการของคนไข้ไม่ได้หนักเหมือนกับของคุณยาย คำตอบของบุรุษพยาบาลทำให้รู้ชัดแล้วว่าเมื่อคืนนี้พี่ลุงเจอวิญญาณของคุณยายคนนั้นจริงๆ หลังจากการผ่าตัดผ่านพ้นไปทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีจนกระทั่งพี่ลุงรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง และเวลานี้ แกอยู่ในห้องพักฟื้นเพียงลำพัง โดยครั้งนี้มีเพื่อนฝูงและภรรยาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเฝ้าไข้ เหตุการณ์ทั้งหมดดูเหมือนว่าจะจบลงได้ด้วยดี แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น กลางดึกของคืนแรกหลังจากผ่าตัด ระหว่างที่กำลังนอนพักอยู่บนเตียงแต่แล้วแกก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาจับที่แขนขวา ตอนแรกแกนึกว่าเป็นพยาบาลมาจับดูอาการ แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาดู สิ่งที่แกเห็นก็คือ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในชุดคนไข้เหมือนกัน ร่างนั้นเอามือมาจับแขนขวาของพี่ลุงไว้ และพยายามจะดึงกระชากพี่ลุงให้ตกจากเตียง ตอนนั้นพี่ลุงตกใจมาก อยากจะร้องตะโกน แต่ก็ขยับได้แค่ปาก แต่ไม่มีเสียง ความรู้สึกตอนนี้ขาข้างซ้ายก็เหมือนถูกจับไว้ด้วย พอแกหันไป สิ่งที่อยู่ปลายเตียงก็คือ หญิงชราคนหนึ่งกำลังจับขาของแกอยู่ และก็เขย่า พี่ลุงตกใจกลัวสุดขีด และเงามืดที่อยู่รอบห้อง เวลานี้มีคนยืนมาอยู่มากมาย มีทั้งผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก และคนแก่ ทุกคนสวมใส่ชุดคนไข้ หน้าตาดูเรียบเฉย และยืนอยู่นิ่งๆ ไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย พี่ลุงถึงกับแทบช็อก และตอนนี้ร่างที่ยืนอยู่ ก็กำลังค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาหาเตียงของแก พร้อมกับเสียงที่เย็นเยือกของร่างเหล่านั้น ที่ดังขึ้นมาว่า ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปอยู่ด้วยกันไหม และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ได้เห็น ก่อนที่โลกทั้งใบของแกจะวูบดับลง พี่ลุงมารู้สึกตัวอีกทีก็เช้า ตื่นมาได้พบหน้าภรรยาและเพื่อนๆ แกก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอมาให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ขอโทรศัพท์เพื่อโทรกลับไปหาพระอาจารย์ ท่านก็บอกกับพี่ลุงว่า อย่าได้กลัวเลยโยม บางครั้งเมื่อคนเรากำลังจะเข้าสู่ที่ดับ เราก็อาจจะสื่อสารกับพวกเขาเหล่านั้นได้ พี่ลุงพักฟื้นร่างกายอยู่ที่โรงพยาบาล เกือบสองสัปดาห์ โดยที่ไม่พบเจออะไรอีก หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาได้ พี่ลุงก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกเขาเหล่านั้น ท่านโชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ยังมีชีวิตอยู่ จงรักษาเนื้อรักษาตัว หมั่นทำความดี เพื่อแผ่ความเมตตา และกรุณาต่อกันด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณครับ